มาเจอกันอีกแล้วครับ กับมุมเดิม รถเดิมๆ มาดูว่าเที่ยวนี้จะเป็นยังไงครับ อยู่กับช่องบัณฑิตพืชผลนะครับ คงจะไม่เปลี่ยนแล้วครับ ชื่อช่อง ช่องนี้ยาวๆไปเลย นะครับผม โอ้ต้องบู๊จริงๆนะครับทำงานสายนี้นี่กลางแจ้งนะครับ เอา M6 ขาแรงไม่น่ารอด หรือเปล่าโอ้ เสียงอย่างโหด ลมแรงด้วยครับวันนี้ ตรงนี้รับดินอยู่ ฝั่งนี้เป็นฝั่งของรถเก่าก็แล้วกันนะครับมีรุ่น8ซูเปอร์นะครับแล้วก็ PC 200ครับโคมัสุนะครับรุ่นญี่ปุ่นทั้งคู่นะ อันนี้รุ่น7ครับฝั่งโน้นเป็นซูเปอร์ XM นะครับแล้วก็ PC 200 CE ครับ ทำการ ทำทางกำลังมาครับ คู่กัน ซูเปอร์ก็จะไปซูเปอร์ X แล้วก็ซูเปอร์ XM ครับรุ่นนี้ รุ่น8นะครับ เดี๋ยวนี้ผมว่า SM เนี่ยน่าจะขายยังไม่หมดครับ รุ่น11นี่มันจ่อเปิดตัวแล้วเนี่ย แข่งกันเยอะครับ ต้องมารอลุ้นว่ารุ่น11นี่เขาจะเปิดราคาเท่าไหร่ ครับ เอา ฝั่งนี้ก็เปลี่ยนเอวใหม่ครับเนี่ย โอ้ PC 200เครื่องยนต์6สูบครับ ฝาครอบวาล์วแยกกันเลยนะ ไม่ได้เกี่ยวกันเลยกับเครื่องรุ่นนี้ครับ พี่น้องมารับชมในมุมไกลๆบ้างครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดแชร์ไปยัง Facebook อะไรต่างๆนานาของพวกเจ้านั่นแหละ <laughs> เพื่อให้คนดูเห็นครับ นี่ลงทุนมานะครับนี่ถึงแม้ว่าคนดูจะ10คน ครับแต่ธรรมดาครับ ช่องเราแบบโดดเดี่ยวนะครับช่องสันโดด <laughs> ปานเพลงชีวิตลุงโลด เอา เจ้าท่อโหดท่อขาดไปแล้วครับเอาออกแล้ว โอ้ ตั้งแต่ท่อขาดนี่แรงกว่าเดิมโอ้ ฝั่งนู้นก็ไปติดครับโอ้ ติด2เที่ยวซ้อนแล้วครับ ลื่น ยกล้อโชว์หน่อย ไปใหม่ครับไปใหม่ ต้องออกทางเดิมเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ออกทางกับผมนะ เพราะออกทางกับผมก็เรียบร้อยท่านแล้ว ไม่ไหวอีกแล้วครับอีกรอบหนึ่ง เราขยับมาเข้าร่มครับ รถคุณปู่ โอ้อาศัยว่ารถคุณปู่ห่างเนี่ยนะครับจังได้มีห่มอยู่ เพราะว่าตอนนี้นี่โอ้แดดแรงมากครับ ร่มไม้ก็ไม่มี เอา ถ้าสะบัดมานี่หน่อยก็น่าจะ ได้ไหม เจ้าท่อโหด โอ้ อยู่ไหมอยู่ไหม โอ้ นี่มันยังสมศักดิ์ศรีต้องท่อแบบนี้ ด้านข้างนี่น่าจะสลบให้หมดเลยครับ ผมว่า เพราะว่ารถเขาก็จะเลือกขึ้นได้ครับ ว่าจะขึ้นจุดไหนเอามาดูคันนี้ครับขึ้นรอบที่3แล้วครับเนี่ย ว่าจะไหวไหม มันเป็นช้าๆไหม สงสัย วิ่งแต่โลอย่างเดียวเลยครับนี่ แต่ว่ามันก็เหลือเฟือครับโลหนึ่ง เอา กับว่ามันวิ่งแต่โลดอกกับสีแมนอยู่ น่าจะมีไฮด้วยครับเพราะว่าไฮหนึ่งมันจะอยู่ระหว่าง โลหนึ่งกับ โลสองนะครับไฮหนึ่งนาสี จังสัน <laughs> อยู่แล้ว นันพัฒน์บอกว่าเอาอีกแล้ว นภัสจัดให้ครับ มาแล้ว ลงมา แบบดากระเบิดนะครับเนี่ย โอ้หายากอยู่ งานโหดๆครับนี่ดากบ่ระเบิดบ่เลี้ย โดยเฉพาะ ฝาท้ายโกงๆเนี่ยมันก็บ่ล็อกแหละเนาะ เอานภัสจัดให้ครับเป็น โอ้ไปยังครับรถจกสองคันโอ้ โห ไม่ไหวครับ โอ้ยคือแลนหลายเที่ยวแล้ววะ มันบ่ทันแข็งนี่ติ ตอนนี้เสริมไหลไปเรื่อยครับเนี่ยต้องการให้มันสูงอย่างเดียวเลยนะครับ พอมันสูงแล้วมันแน่นปุ๊บใช่ไหมครับมันก็วิ่งง่ายละ เพราะว่ามันไม่ได้ไต่ระดับ โอ้ สงสัยมาเกียร์สูงมั้งเมื่อกี้ บ่ได้ดอก อย่างโหดครับนี่อย่างโหดน่าจะทำสีใหม่มาด้วยนี่ แต่ว่ากระบะเก่าครับ เทเลยไหม โอ้ เกือบได้ เอาครึ่งล้อแล้วนะครับนี่ เจ้ากับบอมาดันคันนี้ก่อนเอาลูกพี่ เทเลยครับ ฝั่งนู้นก็ติด ดูลาดราวแล้วครับเนี่ยหลง220อ่ะ โอ้ไปได้แล้ว เอา นึกว่ารถเปล่าจะขึ้นได้ นึกว่าจะขึ้นได้เลยครับ เสื้อมันไถพื้นแล้วครับ อย่าหาทำ โอ้ไปได้แล้ว เอา อันนี้ว่าไงนี่รอคิว ในใจอยากนอนรถถาผมนี่เดี๋ยวนี้ ต้องรอ โคมาสูนะครับนี่ ว่าทำงาน หนักเลยครับทีนี้ ดินขวางทางครับ จกหัวมัน <laughs> กระจกแตกอีกแล้วเนาะ ว่าไปครับแซวกันไป นะครับ ว่าต้องไปคิดยังไรคนแล้ว ออกมาแล้วครับ เอาน้ำพัดก็ จอดครับ ว่ามันจอดออกฟรีเพราะว่าเสียจังหวะครับ เอา หลงเทอร์โบครับ เอา ไม่น่ารอด ติดที่เดียวกันนี่แหละผมว่านะ เนี่ย หมด ดูจะสะดุดไหมนี่ โอ้ ลูกปืนหลวมวะ หรือว่าลูกปืนแตกโอ้ ไหวไหมนี่ ขาหดขาหด โอ้ไปได้แล้วฝั่งนู้นก็ดัดดาครับ จักว่าเกียร์ได้ ฝั่งนู้นก็ไต่ขึ้น แบบเท่ๆครับ ต้องไปติดลมอีกด้วยนะ โอ้ตรงนู้นได้เข็นครับฝั่งนู้น รถขนไม้ยูคา คนออกไป ตัดออกนะครับเนี่ย เอาโอ้ ฝั่งนี้จมหนักเลยครับ มองไม่เห็นครับ รอดูแต่รถขนไม้ยูคาครับรถกระบะโอ้ใส่หลายครับ มัน3 ตันเหมือนกัน เอาผมใส่นี่ เอา หาเลียงติดลม <laughs> โอ้ พื้นอ่อนมากครับ เอา มีแต่ขาโหดเลยครับช่วงนี้ ตัวเขา โอ้ย ตัวเจ้าของดี พี่โต เอา โอ้ ผมเดินมาเมื่อกี้ยังนุ่มเลยนะครับ ไม่น่าไหวมั้งผมว่า นี่ครับ ทาง โอ้ เป็นหลุมเบิดครับ ต้องปรับให้เขาใหม่นี่ ก็ดีนะครับ ถ้าในมุมของการทำนาครับ ดินชุ่มชื้นตลอดเวลานะครับ ข้าวก็งามครับ เพราะว่ามันใกล้ห้วยเนาะ มันก็ชุ่มน้ำตลอดนะครับ อ่ะ เอาดินออกจากทางให้จักหน่อย ก็ยาวเลยครับคลิปนี้ ก็ฝากพี่น้องกดติดตามแล้วกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ บอกดุๆ บอกดูหมู่เจ้าก็บ่เฮ็ดคือเก่า เอา เพราะว่าคนดูน้อยมากครับ <laughs> ได้คลิปละ 100 วิวก็ยังดีเด้ อันนี้คลิปละ 5 วิวแหม โอ้ย เงือดไหล ถ่ายเป็น 20 นาที 30 นาที แล้วก็ตากแดดด้วยเด้ ตากแดดตลอดครับ บ่คือช่องอื่น ช่องอื่นถ่ายคราวเดียวก็เข้าฮ่ม ก็อย่างว่านะ เราเหมือนยังไม่ได้อยู่ตัวเหมือนเขานะครับ เขาก็อยู่ตัวแล้ว อย่างขี้ๆ ก็ต้อง 5,000 ครับ คลิปหนึ่ง 5,000 บ้าง 8,000 บ้าง ของเจ้าของห้าคน โอ้ เจ้าของหดไปแล้ว เอามาดูคุณลุงครับเนี่ย FN 527 โอ้ โอ้ เสียงอย่างโหด โอ้ เอา โอ้ย รถอะไรควายงง นะครับ ควายงงจริงๆ ครับ ควายประมาณ 10 ตัว คุณ หลายกว่า 10 คุณต้นนะ อย่างโหด อย่างโหด แต่ก่อนควายตกใจครับ แต่ก่อน เดี๋ยวนี้ควายชินแล้ว <laughs> หลังจากที่ผ่านไปประมาณวันหนึ่งควายเริ่มชินแล้วครับ ว่าอะไรควายมันอีก โอ้ เอา ก่อนแล้ว โอ้ ตัวละหลายบาทอยู่นี่เนาะ แพงกว่าวัววันนี้ น่าสงสารครับ นะครับ ถ้าถามว่าควายกับวัวเนี่ย อะไรน่าสงสารกว่ากัน ผมว่าควายนะ มันเป็นยังไงไม่รู้ครับ ซื่อบื้อไหม ประมาณมาซื่อบื้อครับ ควาย ช้ากว่าวัวด้วยครับ โอ้ เอา โอ้ ไปมาลัดจำจ้า เอา <laughs> ตู้ไปละอีพอ นี่ครับ รถคุณปู่เนี่ย นึกว่าแต่งมาจากปากีสถานครับเนี่ย ดูจากตรงนี้ ขอบแดงครับเนี่ย เอ้ย เคยเห็นแต่กางเกงยีนริมแดง ริมแดง เอา อันนี้ครับ ดู รถดำริมแดง โอ้ วานแต่งมาจากปากีสถาน ตั้งแต่เหล็กเขาอันนั้นก็ 10 มิลเนาะ เหล็กแต่งเนาะ 10 มิลเนาะ ไปชนกับรถกระบะ กระบะห่างเลยเหรอ ขนาดเหล็กแต่งก็ 3 ตันแล้วครับ แต่เหล็กแต่งเขาอ้อมข้างอ้อมเอว เขาไม่ได้เน้น เน้นแข็งอย่างเดียวครับ <laughs> บ่คือญี่ปุ่นเนี่ยครับ ญี่ปุ่นนี่ โอ้ เน้นบางเบาสวยเงา โอ้ เจาะท่อโหด เอา เข้าทางใหม่ครับ ทางลงก็โหด ทางขึ้นก็โหดครับ เดี๋ยวชมต่อคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ